พระพุทธเจ้าว่าเกิดขึ้นมาแล้วไม่เป็นอย่างอื่น ตายลูกเดียว เพราะนั้นพระพุทธเจ้าว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท อย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อเช้าวานเนี่ย บอกว่าหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายคืออะไร อย่างที่พระพุทธเจ้าว่าที่พระอานนท์เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่วันที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ท่านบอกว่า จะให้ปฏิบัติยังไงต่อศีระของพระพุทธองค์เมื่อพระพุทธองค์ ผ่านไปแล้วปรินิพพานแล้วจะให้พวกข้าพระองค์ปฏิบัติยังไงกับศีระ ของพระองค์ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเลยอานนท์อานนท์ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของมรรคสัตว์ ให้พวกท่านทั้งหลายคือมีหน้าที่ให้เผากิเลสในใจของพวกท่านให้เหือดแห้งอันนั้นคือหน้าที่ของพวกท่าน อันนี้เรื่องศีละของเราตถาคตเป็นหน้าที่ของมรรคสัตว์ แต่นี้พระนนท์ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นบอกจริงอยู่พระเจ้าค่ะ แต่ถ้าว่ามรรคสัตว์ถามพวกข้าพระองค์ ว่าจะปฏิบัติยังไงต่อศีระของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เออถ้าเขาถามอย่างนั้นก็ให้ปฏิบัติ อย่างที่พระเจ้าจักรพรรดิ ให้ปฏิบัติอย่าง ปฏิบัติอย่างศีระของพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิสวรรคตเราก็ปฏิบัติตามอย่างที่พระเจ้าจักรพรรดิ พระนนท์ก็ถามว่าปฏิบัติต่อพระเจ้าจักรพรรดินั้นทำอย่างไรพระเจ้าข่าเนี่ย อันนี้ก็คือยืดยาวไป แต่จุดประสงค์ก็คือว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เผากิเลสภายในใจ อย่าไปคิดเผาอย่างอื่นอย่าไปทำอย่างอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ยิ่งกว่าการเผากิเลสภายในใจ อันนี้พวกพวกเราหรือว่า ถึงจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ก็ต้องพยายามเผากิเลสในใจให้เหือดแห้งเร็วที่สุดนั่นแหละ เเราจะไปคิดว่า เมื่อเราจะตายเออใช่อันนี้ก็จริงอยู่ แต่บางคนก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองจะไม่ตายเพราะไม่ได้เป็นโรคภัยอะไร แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะตายก่อนที่คนเป็นโรคก็ได้ บางทีอาจจะนั่งรถไปดีๆรถชนเปี้ยงตายก็มี อย่างนี้ เพราะนั้น ทุกเวลานาที ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาทผมว่าอันนั้นดีที่สุดนะ
อืม ก็เอ่อ ถ้ามันเกิดตาม ตามที่หมอคิดหมอบอกครับ อ่า เวลาที่ที่เอ่อโรคนี้มันเร็วขึ้นตับมันจะแข็งแล้วก็ โรคมะเร็งมันจะเกิดขึ้นด้วยครับ เพราะฉะนั้นที่อ่า ที่ผมสนใจครับ อ่า ถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดอย่างนั้น เอ่อผมคงจะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็คงจะมันคงจะไม่เป็นสถานการณ์ที่สำรวมมากแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้วยแล้วก็มี ลาย ก็ มันมันเจ็บมากแล้วก็เอ่อก็แล้วว่าไม่ค่อยมีโอกาสปฏิบัติอ่า มากเท่าที่ ถ้าอยู่ในบาร์ครับ ก็เลยผมสนใจว่าใน สถานสถานการณ์ชนิดนี้ที่ก็ ไม่เป็น สำรวมไม่ง่ายเราจะตั้งจิตยังไงดีครับ
คือท่านวางแผนในอนาคตใช่ไหม คืออนาคตถ้าว่าอย่างที่หมอว่าเป็นไวรัสซีนะ ต่อไปภายภาคหน้าตับจะแข็ง เมื่อตับแข็งแล้วจะกลายเป็นมะเร็ง แต่เมื่อกลายเป็นมะเร็งเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆว่าชีวิตของเราช่วงนั้นเป็นชีวิตที่ว่าปั่นป่วนที่สุด แล้วเราจะทำตัวยังไงเราจะวางตัวยังไงถ้าสมมติว่าเราไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ก็มีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ เราจะรับสถานการณ์นั้นได้อย่างไร ใช่ไหม อันนี้ผมว่า ถ้าพูดอย่าง ผู้มีธรรมะอย่างอิงหลวงหลวงตานะหลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านก็บอกว่า ถ้าว่า เราไปไม่รอดแล้วรู้แล้วว่าเราเป็นอะไรอย่ามายุ่งกับเรา อย่าให้ออกซิเจนเราอย่าให้น้ำเกลือเรา เราจะตายแบบ อิสระ ตายอย่าง เมื่อเราได้พิจารณาแล้วไปไม่ไหวแล้วไปไม่รอดเหรอถึงคราวแล้วเหรออย่ามายุ่งกับเราเราจะตายแบบ เออไม่ไม่ให้ใครมามาเกี่ยวข้องกับเรา อันนี้ก็คือผมว่าถ้าทำอย่างนั้นได้ เลิศประเสริฐ นะ เออคือเรารู้แล้วพิจารณาดูแล้วว่ามันต้องไปไม่รอดอยู่แล้วเราจะไปให้เขายุ่งทำไมใช่ไหม ไม่ต้องให้เขาปั๊มหัวใจไม่ต้องอะไรไม่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ เออแต่ถ้าจะถ้าจะให้ก็คือให้ยาแก้ปวดถ้ามันทรมานมากตนเองเออเอาอย่าให้แก้ปวดก็แป้ซะเพราะมันบางทีทุกขเวทนาตัวนี้มันเหลือเกิน อย่างโรคตับเนี่ยเขาว่าผมว่ามันเขาว่าเวทนา แรงนะบางบางบางคนนะแต่บางคนก็ไม่แรงแต่บางคนโอ้โหเวทนา ตัวนี้ก่อนที่จะใจขาดไม่ใช่ธรรมดา แต่ถ้าว่ามันแรงอย่างนั้นก็อย่างว่านั่นนะ ถ้าเขาจะให้ก็ ให้ยาจ้ะ ทุเลาถ้าให้ทุเลาแล้วมันยังไม่ทุเลาเราก็ต้องกัดฟันสู้ตายเป็นตายก็ตายก็ตายแล้วนะเออ แต่บางองค์ไม่เป็นอย่างนั้นนะที่ทั้งที่เป็นกรรมฐาน อย่างที่ผมไปที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้งที่ตัวเองเป็นมะเร็งเกือบทั่วร่างกายแล้ว เขาสายแสงจนไม่มีที่จะสายแล้วก็ยังถามว่าอาตมาจะหายไหม จนหมอรำคาญ อาตมาจะหายไหมถามอยู่ได้วนทุกวันอาตมาจะหายไหม จนหมอเขาว่าโอ้ทำไมกลัวตายอย่างนี้กรรมฐาน กรรมฐานจะมาขี้ขลาดกลัวตายขนาดนี้ กันรู้อยู่แล้วมะเร็งเป็นอย่างขนาดนี้มันจะหายได้ยังไง เพราะมันไปทุกแห่งหนแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ผมว่าเราเป็นกรรมฐานเราต้องคิดวางแผนไว้ ให้ดีที่สุดนะอย่างว่าผมก็ยังมา ถามผมอีกเหมือนกันว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วเราจะถามเขาอย่างนั้นไหม ถ้าเราถามเขาอย่างนั้นแสดงว่าเราเสียมวยแน่ๆว่างั้นเถอะ เราไม่ใช่กรรมฐาน ถ้ากรรมฐานแล้วต้อง ต้องรู้แล้วอะไรเป็นอะไรต้องวางแผนชีวิตของตนเอง การที่จะวางแผนชีวิตของตนเองนั้นไม่ใช่ว่าถึงคราวนั้นจะก่อนที่จะวางแผนนะ เราเริ่มวางแผนตั้งแต่บัดนี้เราคิดไว้เลยข้าต้องตายแน่ๆอีกสักวันหนึ่ง เออเมื่อถึงถึงจุดนั้นเราจะทำยังไง อันนี้เราผมว่าถ้าว่าเราวางแผนไว้อย่างนี้แล้ว คล้ายๆว่าอย่างที่พระพุทธเจ้าอะ มรณังเมภวิสติ ให้ระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้า หายใจออกหายใจไม่เข้าก็ใช่หายใจไม่ออกก็ใช่ ให้พิจารณาไว้อยู่เสมอถ้าว่า คนที่พิจารณาใจว่า ถึงความตายไว้อยู่เสมอผมว่า ไม่สะทกสะท้านแน่ แต่ถ้าหากว่าคนไม่คิดถึงความตายจะเลยหวั่นไหว หวั่นไหวไกวแกว่งแน่นอนเรื่องความตายไม่ใช่ของธรรมดานะ
แล้วก็อืม ในเอ่อ นานาทีสุดท้ายถ้า สถานการณ์ไหนก็ได้ถ้าเราเรารู้ว่าอืม จะตายในไม่ในไม่ช้า อืม ก็ ก็ เพราะมีมีความจำหลายชนิดใน ในชาตินี้ แต่เราจะอืม เราจะเลือกความคิด คิดยังไง ดีที่สุด ให้ให้ไม่ไม่เกิดอืม ก็ ไม่ให้เกิดชาติหน้าที่ ที่ไม่ดีหรือไม่ไม่ดีเท่าที่ได้ครับ
อืม ไอ้อันนี้คำถามนี่ก็ จำเป็นและสำคัญนะ คือคือขณะที่ว่า ความตายเข้ามาถึงเราเราก็รู้ว่าเราจะตายแล้วเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ในช่วงที่เราจะตายใจจะขาดนั้นเราจะทำใจยังไงใช่ไหม เราจะจับอารมณ์ไหน นะเราจะจับอยู่ในอารมณ์ไหนในขณะนั้นใช่ไหม
ครับ
เออ อันนี้สำคัญ อันนี้เป็นจุดที่ พวกเราควรจะเตรียมไว้เหมือนกัน ผมว่าถ้าหากว่าพวกเราปฏิบัติเนี่ยอย่างน้อยก็จับที่ตัวผู้รู้ไว้ก่อนนะ อย่าไปคิดแต่ว่าตามไม่จริงคนที่ คนที่มีจิตใจถ้าเราคิดถึงการทำบุญทำทานนะอันนี้ก็ดี แต่ว่าใจของเราถ้าเป็นอย่างนั้น เมื่อออกจากร่างแล้วก็ไปสู่สวรรค์ได้ เพราะจิตใจเป็นกุศล แต่ถ้าว่าเราพิจารณาถึงตัวผู้รู้อยู่อย่างเดียว รู้นะ คือรู้ไม่ให้มีอารมณ์อะไรเข้ามาแทรกได้เราก็รู้แล้วเราจะต้องตาย กิเลสราคะโทสะโมหะอะไรอยู่ในนั้น เเราก็ให้พิจารณาอยู่จุดนั้นดูดูใจตัวนั้นตัวเดียวเให้ดูใจ ว่าใจอันนี้มัน ใครครับไม่ให้มีอารมณ์อะไรเข้ามา อืม บางทีเผลอๆเราเห็นอัดเราเห็นร่างกายของเราเราเห็นเบื่อหน่ายคลายในช่วงขณะนั้นเราอาจจะพลิกใจปุ๊บ เออสัมมัสีสีไปเลยหลุดพ้นไปเลยก็ได้ เออถ้าว่าเราไม่พ้นไปแล้วก็อยู่ในตัวผู้รู้เกิดในฌานคือสมาธิตัวนั้น ไปพรหมได้ง่ายๆอืม
ขอบคุณมากครับ
อืม
อ่า ก็ อ่าอีกคนหนึ่งที่ที่ผมสนใจครับหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อว่าวันนั้น อ่า ทุกขเวทนาในกายเราก็พิจารณามาหลายครั้งแล้วเราปฏิบัติ อ่าสติหรือ แบ่งร่างกายกับจิตกับเวทนาอย่างนี้ แต่ เราจะปฏิบัติ ทุกขเวทนาใน ในจิตในใจ แล้วก็ทุกขเวทนาใน ร่างกายจะ เราจะเห็นเราจะปฏิบัติ ต่างกันยังไงไกลกันยังไงครับ
ที่ผมอธิบายให้ฟังว่า เมื่อครั้งก่อนมันก่อนนะอธิบายเกี่ยวกับ เวทนาของจิตและก็เวทนาของกายใช่ไหม ผมแยกว่าเวทนาของกายนี่ส่วนหนึ่งเวทนาของจิตนั้นส่วนหนึ่ง แล้วเวทนาของของกายนี่ก็คือ หลายๆอย่างอย่างหายใจลมหายใจเข้าออกนั่นก็คือเวทนากาย หิวกระหาย ปวดอุจจาระปัสสาวะก็คือ เวทนากาย แต่ส่วนเวทนาจิต เวทนาจิตในสิ่งที่มากระทบ เมื่อเราเห็นสิ่งไหนที่มากระทบใจ มันก็เกิดความทุกข์ถ้าเห็นสิ่งที่พอใจมันก็เกิดความสุข อันนี้ก็คือเวทนาใจ เวทนากายก็คือสิ่งที่เราได้ได้พบได้เห็น สุขเวทนากายก็มี เรากินข้าวนอนหลับนอนสบายอันนี้เป็นว่าสุขเวทนาของกาย สุขเวทนาของใจก็คือเราได้ ได้รับอารมณ์ที่เป็นที่พอใจ อันนี้คือเวทนาของจิต อันนี้ทั้งสองอย่าง เราจะพิจารณาอย่างไร เราจะแยกแยะอย่างไร เราจะรู้เห็นปล่อยวางอย่างไรในสองเงินนี้ อันนี้ก็คือการพิจารณาร่างกายเนี่ยเราก็ต้องแยกแยะ ร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเราเนี่ยใจของเราใจของเราคือนามธรรมร่างกายเนี่ยเป็นรูปธรรมมันอาศัยกันอยู่เป็นสองใช่ เออมันสอง ถ้าแยกกันก็คือเป็นสองคือคนขับรถกับรถอย่างนี้ คนขับรถกับรถอย่างนี้มันไม่ใช่อันเดียวกัน ในเมื่อรถมันเป็นอะไรขึ้นมา ลูกสูบมันติดบ้าง เครื่องมันแตกบ้างอะไรอย่างเนี้ย เราก็รู้ว่ามันมันรถมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้รถมันเป็นอย่างนี้ แต่นี่พอมันสุดวิสัยที่เราจะเยียวยาที่เราจะรักษา ใช่ไหมมันสุดวิสัยแล้วรถคันนี้ เราก็ต้องออกเดินออกจากจากรถคันนั้นเพราะสุดวิสัยแล้วแต่พอที่จะซ่อมได้มันก็ซ่อมไปเขย่าไปเพิ่มเติมนั่นขึ้นมา มันก็รถมันต้องวิ่งได้แต่รถตอนนั้นมันสุดวิสัยที่เราจะซ่อมได้แล้ว เราก็ต้องเดินออกจากออกจากรถคันนั้นไป อันนี้ก็คือ คือคือเรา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 แยกกายออกจากจิตแยกจิตออกจากกาย สมมติว่าเรามีเราเจ็บใช่ไหม ในขณะที่เราเจ็บ ฮะ อันนี้เวลาขณะที่เราเจ็บเราก็ต้องฝึกหัดตั้งแต่เรานั่งสมาธิ เวลาเราเจ็บหลังปวดเอวอะไรก็ตามเวลาเราเจ็บขึ้นมาเนี่ย เราก็ดูที่เจ็บอันนี้คือเวทนา เวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เวทนาตัวนี้ถ้าหากว่า ใจออกจากร่างซะ ถึงจะเอาไฟเผาถึงจะเอามีดสับมีดฟัน มันก็ไม่เจ็บเพราะใจเราออกจากร่างเดี๋ยวนี้ที่มันเจ็บเพราะอะไรเพราะใจของเรามาอยู่ที่นี่ เรามายึดมันอยู่ มันก็เลยเจ็บมันก็ให้ความสำคัญมันเลยเจ็บ ถ้าใจถอดออกไป มันก็หายเจ็บ อันนี้เราก็ทดลองเลยสิว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะออกไปดูสิ เราทดลองออกดูสิเราจะไม่ยึดมั่นทุกนี้ เจ็บก็สักว่าเจ็บปวดก็สักว่าปวดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ให้ข้ามาทำใจ พิจารณาเจ็บก็จักว่าเจ็บปวดก็จักว่าปวดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา คือเราต้องพยายามทำอยู่อย่างนี้บ่อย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  ต่อหลายครั้งต่อหลายหนพอเรา รู้แล้วชำนิชำนาญแล้วท่านี้ พอมันเจ็บปุ๊บมันก็ปุ๊บออกมาเลย มันก็จะดูรู้ได้ว่าเอออันนี้คือคือเวทนาของกายนะ เนี่ย อันนี้ก็คือการพิจารณากายนะกับพิจารณาใจก็เหมือนกัน ใจก็ต้องดูในรายละเอียดของใจที่มันมากระทบอย่างที่ผมพูดเมื่อเทศเมื่อกี้เนี่ยก็ให้ดูใจตัวเองสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เออ ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีอันนั้นก็คือ คือเวทนาหรือว่าความทุกข์ของใจเราต้องแยกแยะให้ออก เอออันนั้นละเอียด ต้องดูใจชัดๆเลยตอนนั้น เออ แล้วกันเนี่ย เราจะปล่อยวาง รู้แจ้งเห็นจริงตัวนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีเป็นอนัตตานะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะปล่อยทิ้งทั้งหมดเลย แต่เมื่อปล่อยทิ้งทั้งหมดแล้วตัวไหนทนต่อการพิสูจน์ที่เราทิ้งไปแล้วมันทนต่อการพิสูจน์ขึ้นมา นั่นแหละคือธรรม ไอ้ตัวที่มันที่มันไม่ทนต่อการพิสูจน์มัน มันก็แตกไป
ครับ ครับก็ ก็ คำสุดท้ายข้อสุดท้ายครับ ถ้าสมมติว่าเรา บางทีก็ ทำทุกวันทุกวันเหมือนกันก็ ถ้า ปฏิบัติก็ บางทีมันน่าสนใจมากแล้วก็มีหลายหลายสิ่งที่ เกิดขึ้นหรือสิ่งที่ให้กำลังใจ แต่ บางทีโดยเฉพาะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันมันจะจะไม่ค่อยสนใจหรือมันมันแห้งหน่อยถ้าไม่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นในประสบการณ์ของ หลวงพ่อทำยังไงพิจารณายังไงดีครับ
อืม อันนี้ที่ท่านถามคำนี้แค่ว่าท่านถามว่า ในการปฏิบัติใช่ไหม ในเมื่อขณะที่เราไปปฏิบัติอยู่ตามลำพัง เออหรือว่าอยู่ตามลำพังหรืออยู่อยู่คนเดียวอย่างเนี้ย แต่บางครั้งใจของเราก็มีความ พยายามเออมีปีติในการทำมีกำลังใจที่จะทำนะ เออพอใจในการทำแต่บางครั้งมันจิตใจมันเหี่ยวแห้งอับเฉา ใช่ไหม เออหมดกำลังใจที่เราจะทำและจะปฏิบัติในขณะนั้นในขณะที่มันมันมีกำลังใจเราก็ไม่ว่าใช่ไหมเราก็มีความสุขใช่ไหม แต่ในขณะที่ว่าจิตใจของเราอับเฉาเหี่ยวแห้งเนี่ยเราจะปฏิบัติตนยังไงอย่างนั้นใช่ไหม อันนี้เคยมีในกรรมฐานในวงการของเรา ส่วนตัวผมผมก็เคยมี อันนี้นะผมว่าอันนี้แหละคือ ถ้าจะว่าไปแล้ว จุดนี้แหละเป็นจุดที่พระกรรมฐาน ออกจากครูบาอาจารย์แล้ว สึก หรือว่า ออกจากเพศสมณะไป ได้ง่ายที่สุดคือจุดนี้ คือสมัยอยู่กับครูบาอาจารย์หนึ่ง ที่ท่านแนะนำสั่งสอนเราก็มีกำลังใจ ปฏิบัติยังไงก็เออได้ดี แต่คิดว่าเราออกไปเราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านั้นอีกดีขึ้นไปกว่าอยู่กับครูบาอาจารย์ แต่ได้พอออกไปใหม่ๆมันก็ดีพอออกไปดีแล้วทีนี้พอไปเจอเพราะตัวเองไม่ไม่ไม่ได้ระมัดระวังในสิ่งที่จะเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องผู้หญิงหรือคนที่มาเกี่ยวข้องเรา เราก็ปล่อยไปเกินไปเราปล่อยใจเกินไปปล่อยความประพฤติของเราเกินไปรับคนได้ทั่วไปเกินไปรับไม่รู้จักกาลเวลาเกินไป เราไม่ได้ระวังตัว อันนี้มันคือมันออกไปทีละน้อยละน้อย ในเมื่อมันออกไปท่านี้ ผลที่สุดธรรมะที่อยู่ในใจของเราเนี่ย ที่ว่าความชุ่มชื้นแล้วความสุขที่เคยมีมาก่อน มันมันหมดไปมันไปยึดในสิ่งภายนอก ไปยึดทางด้านวัตถุไปยึดกับคู่กับคนไปยึดกับลาภยศสรรเสริญลักษณะอย่างนั้น พอไปทางนู้นนี่ในใจมันแห้งนะทีนี้ เนี่ยมันใจมันแห้ง ในมันแห้งทีนี้มันก็ออกไปข้างนอกพอออกไปข้างนอกเมื่อใจมันแห้งมันอยู่ไม่ได้ทีนี้มันก็เลยกระโดดไปออกไปข้างนอก ทีนี้ถ้าว่าทางที่ดี ทางที่ถูกต้องนะ คือเรา ต้องระมัดระวังตัวไว้อยู่เสมอ เหมือนกับเกลืออย่างที่ว่ารักษาความเค็มไว้ชั้นใดก็ให้รักษาความเค็มไว้ชั้นนั้นถึงจะพูดก็พูดอยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัยอย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางออกนอกจากหลักพระธรรมวินัย คือการรับคู่คนหรือการสนทนาปรารภกับคู่คนก็ตามให้รู้จักประมาณ อย่าให้เกินไป อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง สำหรับผู้ใหม่นะสำหรับผู้เก่าแล้วไม่มีปัญหา สำหรับท่านผู้มีหลักใจที่มั่นคงและไม่มีปัญหาอันนี้ผมพูดถึงว่าผู้ที่หลักใจที่เรามันยังไม่ไม่ standard เพราะงั้นเถอะ เออยังไม่ standard มันคล้ายๆว่ามันยังมันยังบั่นไหวไกวแกว่งอยู่ ถ้าว่า เราเหมือนกับอยู่กับครูบาอาจารย์เหมือนกับเราจะ ไปได้ ไปรอดได้ แต่นี่พอไปเราก็ไปได้ แต่ถ้าได้พอไปเจอในสิ่งเหล่านั้น มันก็เลยทำให้ เป๋ไปใช่ไหม แล้วจะทำยังไงที่มันเป๋ไปอย่างนั้นถ้าอันดับแรกก็คือกลับมาหาครูบาอาจารย์ถ้ากลับได้อย่างนั้นก็ดี ถ้ากลับไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเรามีส่วนที่ว่ายังไงเราก็กลับไม่ได้เราจะจะต้องสู้นะ ผมว่าต้องตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคงจุดนี้นะ เข้าไปกราบพระประธานเลย เออ ผูกคองผ้าเสวียงบ่าเข้าไปกราบข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งยืนเดินนั่งนอนหลับตื่นระลึกได้หรือไม่ระลึกได้ก็ดี ข้าพเจ้าจะต้อย ต้องมอบกายถวายชีวิตต้องตายในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่ามันตัด ทางนู้นเลย นะ ตัวกิเลสตัวนั้นมันจะเข้าไม่ได้ เพราะเรามัน มันดิ่งไปทางเดียว ถ้าว่าเรายังยังถือว่าสิ่งเหล่านั้นยังเป็น ยังเป็นสวรรค์ยังเป็นความสุขอยู่ หลงแน่นอน
ขอบคุณมากครับ
หมดคำถามหรือยัง ฮะ
ก็เอ่อ
เอาวันนี้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้มั้ง
ผม ผมถามตลอดคืนได้ครับหลวงพ่อ
เออ
<laughs>
เออเออเออเอาเอาตอนนี้ก่อนวันนี้นะ เออ จิตอยู่กับตัวเองเนี่ยผมว่า มีความสุขจริงๆมันอยู่กับหลักทีนี้เหมือนกับผูกจิตติดกับหลักไปไหนจิตมันออกไปหากินโอ้มันออกไปหากินดึงเข้ามามันไปไกลเหมือนกันเลย พอต่อมาอีก มันมา ผลที่สุดมันอยู่กับมันอยู่กับหลักทีนี้เหมือนกับผูกจิตติดกับหลักไปไหน พอมันจะขยับมันก็รู้เลยว่ามันจะออกก่อน เออ มันสติมันขนาดนั้นเหมือนกันแต่สติมันพอมันจะออกปุ๊บรู้เลยมันจะออกโอ้จิตจะออกว่ะแต่นี้จิตมันก็อยู่กับตัวเองเลย เออดูถึงจะพอนอนหลับไปพอเคลิ้มไปหลับปุ๊บลุกขึ้นมาสติอยู่กับตัวเองตลอดเลย เออไม่เผลอเลยว่างั้นเถอะ โอ้ ดูขนาดนั้นมีความสุขนะ มีความสุขโอ้ขนาดจิตเพียงสงบเพียงกันนี้มันก็มีความสุขเย็นสบาย มันมีอารมณ์อะไรที่จะมาเข้า เกี่ยวข้องว่างั้นเถอะ แต่นี้พอนะได้เวลาแล้วมันคงจะออก ออกไป ฉันแล้วทีนี้ เพราะธุระการงานก็มีจะออกไปฉัน พอว่าคิดจะออกไปฉันนะ มันกระโดดออกไปเลย กระโดดออกกระโดดออกห่างดึงมาไว้กระโดด ห่างออกห่างออกห่างออก ผลที่สุดเลยเป็นจิตใจปกติเลยว่างั้นเออให้เขาว่าเนี่ยมันมันมันออกอย่างนั้นนะเวลามันออกมันล้างมาอยู่เหมือนกันนะ เออเพราะนั้นในขณะที่มัน มันอยู่กับตัวเองเนี่ยโอ้ผมว่า จิตอยู่กับตัวเองเนี่ยมีความสุขจริงๆนะ อ่า สิ่งเหล่านี้ผมเคย เคยเคยเคยฝึกมาแล้วว่างั้นเถอะ เคยปฏิบัติมาแล้ว ดีให้หมู่พวกเพื่อนตั้งอกตั้งใจนะ การภาวนา ให้ อย่างน้อยก็ให้พวกเรา รู้รส ที่พระพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์ท่าน ได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าท่านตรัสเป็นพระบาลีว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอย่างอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขอย่างอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นัตถิสันติปรังสุขขัง นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราทดลองเลยสิปฏิบัติดูซิว่าจริงไหม จิตที่มันสงบเนี่ย ท่านว่าหาความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี จริงไหม ผมว่าอยากจะให้พวกเราทุกๆท่านนะ นั่งภาวนาบังคับจิต ให้ว่าให้ว่าบังคับเถอะไป ถ้าปล่อยตามธรรมดาเนี่ยมันจะไม่นั้นคือเวลามันเผลอไปกับบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ผมว่านะ ใจของเราก็จะเข้าสู่ความสงบแต่ว่านัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยู่ ความสุขอย่างนี้ผมว่า คงไม่เหลือวิสัย ที่พวกเราได้ได้ปฏิบัติในครั้งนี้นะ ทีนี้คงไม่มีอะไรนะเลิกกันนะนะ